ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຜູ້ບ່າວລາວพามาซื้อของเนาะ อยู่ตลาดประตูน้ำเด้อพี่น้อง อยู่ลาดปลารถ พาทุกคนมาซื้อของอยู่ลาดปลารถ มันถูกดีพี่น้อง ผู้บ่าวลาวมาหาซื้อของแถวตลาดลาดปลารถพี่น้อง น้องบอยซื้อหยังบ่ลูก ซื้อแนวใส่แขน ประตูน้ำนะพี่น้อง ลาดปลารถ ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเบิ่ง ผู้บ่าวลิงซื้อของพี่น้อง ผู้บ่าวลิงซื้อไอ้นี่ ซื้อของพี่น้อง ได้ยังเสื้อ?
เสื้อสามโต
สามโต 100 พี่น้อง ຖືກອີ່ຫຼີแถวนี้นะ
ตัว 100
เสื้อคักได้พี่น้อง
โอเคครับ
ມັນຖືກ ເບິ່ງດູຕະລິງ ເບິ່ງດູເລື່ອງງາມໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດລາດປາລົດພີ່ນ້ອງນະ ສາມໂຕ 100 ພໍໃສ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄປຂາຍຕໍ່ກໍໄດ້ນີ້ ແຖວນີ້ມັນຖືກ ເສື້ອຜ້ານີ້ ເສື້ອກິລາ ລິເວີພູລ ສາມໂຕ 100 ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະມັນຖືກ ກໍເລີຍຈະພານ້ອງໆມາຊື້ ເພາະວ່າເຮົາເຄີຍຢູ່ນີ້ ເຮົາຮູ້. ເສື້ອຜ້າແຖວນີ້ຖືກເດ້ພີ່ນ້ອງ ລາຄາສົ່ງ ຂາຍລາຄາສົ່ງເລີຍ. ລິງໄດ້ແຫຼະສາມໂຕ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປຕໍ່. ຢູ່ໝ່ອງອື່ນມັນແພງພີ່ນ້ອງ ແຖວນີ້ຖືກ ຖືກ ກໍເລີຍພານ້ອງໆມາຫາເລາະຊື້ຂອງມັນ. ນະຄອນຈີນເນາະ ເສື້ອຜ້າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ผ้าถุง ผ้าถุง งามๆ ผืนเท่าไหร่อะ
อันนี้ผ้าไหม
อ๋อ ผ้าไหม
สวย
สวย อ๋อ นี่อะผ้าไหม ผืนเท่าไหร่อะ
400 2 เมตร
อ๋อ ผืนละ 400 ให้ทุกคนมาซื้อฝากพี่น้องนะพี่ทุกคน
ใช่
ผืนละ 400 งาม
ๆ มาเดี๋ยวลดให้
ครับ ถ้ามาเดี๋ยวเจ๊ลดให้
อันนี้ 55 บาท
ครับ
นี่ไง 55 บาท
นี่พี่น้อง ร้านผ้าถุงพี่น้อง มันมีส่งนำเนาะ
ใช่
ขายส่งด้วย เย็บเสร็จแล้ว ถ้าพี่น้องมากะมาแวะแล้วก็ซื้อฝากพี่น้องอยู่บ้านพี่น้อง มันถืก
ตู้ไปรษณีย์
อ๋อ นี่พี่น้อง นี่ ส่งด้วยเนาะ นี่พี่น้อง ตู้ไปรษณีย์อะไรเนี่ย ส่งด้วย ร้านผ้าถุงพี่น้อง
สวย
ถูก นี่พี่น้อง ร้านผ้าถุง บ่แพง ซื้อไม่แพง
ไม่แพง 55 บาท ช่วยโรงงานระบายของ
ครับผม ช่วยโรงงานระบายของ เจ๊เขาบอก ຂາຍຜ້າຖົງ ນີ້ກໍຮ້ານຜ້າຖົງເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຊອຍເດັກເມີດພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຈັກໄດ້ຫຍັງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫ້ອຍກະແຕ່ງກະແຕ່ງໃຜມັນນີ້. <laughs> ບັກຄິວນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍ ບັກຄິວນີ້ບໍ່ໄດ້ຫຍັງນຳໝູ່ເລີຍ ອັນຄົນຢາກຊື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດ ຂອງຖືກໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ທາງນີ້ ແຖວນີ້ຂອງຖືກອີ່ຫຼີ ລາຄາສົ່ງເລີຍ. ຊິເພິ່ນບໍ່ເຄີຍມາພີ່ນ້ອງ ພາຊິເພິ່ນມາ. ເບິ່ງໄປຍາວໆພີ່ນ້ອງ ຊິພາຖ່າຍຕິດຕາມຊີວິດຢູ່ເພິ່ນ. ຮ້ານເສື້ອຜ້າເຂົາເຈົ້າ ເສື້ອແທັກຊີນີ້ນະ.
ແມ່ນໜັກ
ຍາວໄປ ຍາວໄປ ເລາະ ເລາະໄປ ມີເບິດພີ່ນ້ອງແບບໃດ ແຕ່ຖືກໆແຖວນີ້. ໃຜກໍເຄີຍມາກໍໜ້າຊິຮູ້ເນາະ ປະຕູນ້ຳວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດ ຂອງຖືກ.
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ตัว 250 เดฟเอาป่ะ
อันนี้มากางเกงขับแท็กซี่
ดูเลยครับ
เอวเท่าไหร่
28
28 ไอ้ 28 เดฟมันตัวหนึ่ง
ชอบกางเกงแบบนี้นะ ฮะ ผู้บ่าวลาวพี่น้อง หาเลาะ หาเลาะຊື້ຂອງປະຕູນ້ຳ. ຊື້ກາງເກງ ຕົວຈັກບາດນະຄິວ? 150. ຜ້າອີ່ຫຍັງ? ຜ້ານິ້ມຕິ?
ถ้าเป็นสีแค่อะไร
เป็นสีแล้วมันไม่มีขาเดฟ มีกระบอกเล็ก กระบอกเล็กทรงแบบ
สลิงได้พี่น้อง สแตน บ่ได้สอนนำหมู่เด้ ผู้นี้อยากยากแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นแนบ เพิ่นแนบ คักแหละกางเกงนี่อ้ายว่า ใส่สบาย หุ่นมึงพอดีเลย หุ่นน่ะ เข้ากันเลยกับกางเกงนี่
เกงเฮ็ดใหญ่
ใส่เฮ็ดงานใส่อันนี้ บ่เอาติ
ใหญ่
เลือกมากมึงนี่ จักสิเอาร้านใด ไปหาเลือก น้องคิวนี่บ่ถืกใจพี่น้อง หาเลือก 10 ล้านนั่นเขานี่ หล่อเกิน สิอึดบ่เกิบไปมึงนี่
โอ้ มันก็หลายยี่ห้อ
ไปนี่ เข้าทางนี้ ออกทางนอก นี่เขาเจ้าสิเข็นผ้าไปส่งพี่น้อง ราคาพี่น้อง 80 บาทพี่น้อง กางเกง ถืกถืก ตะเลียงเอาบ่นั่น <laughs> ซอยลาดปลารถพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้ ซอยลาดปลารถประตูน้ำเด้อพี่น้อง กำลังเปิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโควิดมันอันนี้ โควิดระบาด เขาเจ้าก็หากำลังเปิดขายของได้เนาะ ลาดปลารถประตูน้ำ
ครั้งแรกเลยนะ
เบิ่งพี่น้อง พลุงพลังแต่ละคน เบิ่งผู้บ่าวเลงเพิ่นได้ แตนแตน แต่ละร้านพี่น้อง ไปพี่น้อง ไป ไปยาวๆ พี่น้อง เລາະເບິດທຸກຊອກທຸກມຸມ. ຖືວ່າຖືກເດ້ພີ່ນ້ອງ ລາຄາເສື້ອງາມໆ. ວ່າບອຍຊິເອົາ. ວ່າບອຍ ວ່າບອຍໄດ້ຫຍັງ? ໄດ້ບາໃສ່ແຂນພີ່ນ້ອງ
ໃສ່ພົ່ນນ້ຳຢາ
ກັນດຳ. ແມ່ນ ແມ່ນ ແມ່ນ.
กินไหม
ขนมอะไรครับ
ไข่หงส์
นมไข่หงส์ ตาแลง กินนมไข่หงส์ปะ
กินบ่
หิวบ่ ຊິກັບບ້ານແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກຳລັງຊິກັບແລ້ວ ໄດ້ຂອງແລ້ວ ກຳລັງຍ່າງກັບຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຄົນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນລໍລົດ ມັນໝ່ອງຄິວລົດເມໄດ້ຢູ່ນີ້. ຫຼັງຈາກອອກມານັ້ນ ໄປຂຶ້ນລົດໄຟຟ້າກັບບ້ານນັ້ນ. ກຳລັງຍ່າງຊິກັບບ້ານພີ່ນ້ອງ ໄປ. ໂອ້ ດຽວນັ່ງລົດໄຟຟ້າເມືອພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິສອນໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ນັ່ງລົດໄຟຟ້າເມືອພີ່ນ້ອງ. ຂຶ້ນສະພານຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລ້ຽວຊ້າຍເຮີ້ຍ ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍມາ ເຈົ້າມາບໍ່ເປັນ ພາເພິ່ນມາ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຈະຂາຍຂອງ ຂາຍຂອງໃນສະພານພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເບິດ ຍາມຄືນຍັງຫຼາຍແຖວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງບັນຍາກາດ.
โตผู้เสือมัน ถ่ายตึกใบหยกพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง ตึกใบหยก โอ้ย บังบ่ค่อยเห็น นี่พี่น้อง ตึกใบหยก สูงที่สุดในประเทศไทย